ใช่อยู่ภาคเดียวกับฉัน
อ๋อ อ๋ออะพูดในมุมเด็กวิจัยเลยแล้วกันอ่าถ้าชอบก็เรียนแต่ถ้าไม่ชอบแล้วอยากลองอ่ะไม่ต้องมา
อืม
พูดเลยนะคะถ้าไม่ชอบแล้วไม่แต่อยากลองอ่ะไม่ต้องมา เพราะเราพูดเลยว่าถ้าถ้าคุณไม่ชอบสายนี้จริงๆคุณไม่สนใจการทำวิจัยจริงๆอ่ะ mental health คุณจะแบบ
แย่
แย่มากเพราะฉะนั้นถ้าไม่ชอบจริงๆแต่อยากลองอย่ามา ต้องอยากทำวิจัยจริงๆถึงค่อยมาอันนี้แนะนำเลยนะเออ
<laughs> อันนี้ของภาควิจัยเออก็มีแบบ
ในมุมภาควิจัยเลยนะ
เพื่อนๆที่อยากจะซิ่วแล้วฉันก็เขาก็ถามฉันว่าเออวิจัยอ่ะไม่ใช่ภาควิจัยอ่ะหมายถึงว่าคณะเนี่ยมันทำวิจัยเยอะปะเขาบอกโอ้โหขนาดเรียนภาคปกยังได้ทำวิจัยเลย
อืม อืม ใช่เออภาคปกอย่างนี้ทำวิจัยเลย
ภาควิจัยตาย <laughs> คือทำวิจัยเลี้ยงชีวิตแทนข้าวอ่ะกินวิจัยแทนข้าว
ใช่ เออแล้วแล้วเราก็ต้องยอมรับหน่อยว่าคณะเราอ่ะอ่าอาจารย์แต่ละคนอ่ะแกจะมีธงที่แบบ
เออ
ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะเข้าใจปะก็คือ logic แต่ละคนอ่ะจะไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ไม่เหมือนชาวบ้านเลยเพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
บางงานบางอย่างอ่ะเขาจะมี bias ของเขาเองเพราะฉะนั้นมันจะต้องเราจะต้องมีไหวพริบนิดนึงว่า ต้องต้องเขียนงานยังไงวะให้อาจารย์คนเนี้ยถูกใจใช
ก็สายสังคมอืมสายสังคมก็จะอาจารย์ได้เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันไม่มีสายแบบสายวิทย์มันจะเป็นถูกกับผิดอะไรเงี้ยสายสังคมก็จะ
่ ใช่ ใช่ อืม ถ้าอยากเรียนคณะนี้แนะนำไปภาคปกแต่ว่าถ้าอยากทำวิจัยจริงๆมาวิจัยก็ได้เพราะว่า
อืม อืม
วิจัยเนี่ยมันจะคุ้มตรงที่เราจะได้เทคที่เป็น license ที่ถูกต้องไม่ต้องไปขุดเองไม่ต้องไปหาเองไม่ต้องไปซื้อเอง
อ๋อเขามีมาให้
อันนี้คือข้อดีใช่แต่ว่าค่าเทอมก็จะแพงชิบหายเหมือนกันค่ะ
<coughs> คิดว่ารุ่นคุณนี่จะ ได้ไปต่างประเทศโครงการนั้นไหมที่แบบยกเลิกเพราะโควิดมาตั้งหลายนมนานหลายปีคิดว่ารุ่นคุณจะทันได้ไปไหมคะแบบไปจีนไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
กูกลัวเราจะพูดออกสื่อไม่ได้ค่ะ เอาเป็นว่าขอให้มันมีละกันเพราะว่าก็เปลี่ยนคณะบดีแล้วเนาะแล้วก็โควิดก็หมดแล้วเนาะเปิดประเทศแล้วเนาะก็
อ่าขอให้มี เออ
ควรจะไปได้แล้วเนาะ
ให้คุ้มค่าเทอมหน่อยเนาะ
แล้วก็ เออให้คุ้มค่าเทอมหน่อยเนาะแล้วก็เลิกเอา
<laughs> เออ
งบไป
อ่า
ความจริงมันควรจะแบบ อ่านิดนึงไหมเพราะว่าควรจะต้องไปลงภาคสนามให้มันเยอะกว่าเพราะว่าเขาโปรโมทเรามาอย่างนั้นอะไรเงี้ยเราก็ควรจะได้ privilege ในส่วนนี้หน่อยอะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะ
อืม อืม
เออ ก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ย
อย่างนี้มีอะไร
ใช่
ถ้าเกิดมีคลิปสั่งวีขึ้นมาจริงๆมีอะไรเหลือจะพูดไหมตอนนี้คือพูดไปหมดแล้วนะ
มีเยอะแยะค่ะปีสามฉันมีเรื่องให้พูดเยอะแน่นอนตอนนี้ปีสองฉันลงไปเจ็ดตัวฉันจะบอกเลยนั้นลกแตกมากหากใครจะลงเจ็ดตัวนะคะให้คิดดีๆนะคะตอนเทอมสองปีสองนะคะเพราะว่าไม่แนะนำอย่างยิ่งเพราะปีสองเทอมสองเนี่ยเป็น
อ๋อ
อะไรวิชาบังคับที่แต่ละตัวตึงทุกตัว ไม่ได้หมายถึง ไม่ได้หมายถึง
<laughs>
เนื้อหาวิชานะหมายถึงหน้าอาจารย์อะตึงทุกคนบอกเลยว่า
อ่าอ่า คิวตึง
เออบอกเลยว่าเรียนก็ยาก แต่ว่าสอบก็ยากพอกัน <laughs> เออยากกว่าใช่
ยากกว่า อ่า
ก็ไม่มีอะไรง่ายบอกเลย
อืมก็ไม่มีอะไรง่ายหรอกไอ้ใครที่แบบเอาคณะไว้รั้งท้ายอ่ะก็คิดดีๆจริงๆอ่ะ
ถ้า เออ ใช่
มันไม่ได้จะติดง่ายขนาดนั้นถ้าแกจะเอาไว้แบบ
ใช่
safe safe อ่ะแนะนำเป็นคณะอื่นที่ไม่ใช่คณะนี้เพราะบางทีอ่ะ
อ่า
คะแนนปีนี้มันค่อนข้างแบบ
ใช
ค่อน่ข้างแบบฉวัดเฉวียนอยู่นะเออ
แล้วพอเปลี่ยนหลักสูตรใหม่คือเหมือนเกณฑ์ทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนไปหมดเลย เราก็เลยแบบอืมมีความรู้สึกว่าเออ
อืมแล้วเข้ามามันก็ไม่ได้เรียนง่ายๆเรียนแบบ
ใช่
แป๊บๆจบ แบบนั้นมันก็ผ่านร้อนผ่านหนาวประมาณนึง
เออ เออ ใช่ไม่ได้เข้าง่ายแล้วก็
ตากล้องเมื่อยแขนแล้ว
ที่สำคัญคือ เรียนยากกว่าภาคปก มาก
เรียนยากกว่าแต่ว่าแบบทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันเข้าง่ายด้วยแบบเกณฑ์ของปีอิงเนี่ยกับลงไปอ่ะมันจะเป็นคะแนนมันจะเข้าง่ายกว่าภาคปกแล้วก็ค่าเทอมแพงก็แบบ
ๆอืม ใช่ ใช่ เออ ใช่ใช่ อืมค่าเทอมแพงขึ้น
มันเออมันก็เลยดูแบบเข้าง่ายแต่จริงๆก็ฉันก็รู้สึกว่า
ใช่
อืมมันก็เอาเป็นคณะ
เออ
safe ดีไหม
เออ
สำหรับคนที่คะแนนดีมาก
เอาเป็นคณะที่แบบ จบไปแล้วเรามีใบประกอบวิชาชีพอะดีกว่า
ๆดีกว่าใช่ถ้าคณะที่ safe ในความคิดของเราสองคนอ่ะคือหนึ่งคะแนนมันต้องไม่แบบฉวัดเฉวียนแบบคณะนี้หรือว่าแบบ
ใช่ เพราะว่าอืม อืม
กลางๆไม่ได้ต่ำขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีใบ cer ไม่มี
ภาค เออ
license อะไรเลยคณะนี้คือ
เออ แล้วแบบมันเป็นคณะที่เขาตัวคณะเขาก็พูดเองอะว่าแบบจบไปก็คือเป็นอะไรก็ได้ที่แปลว่าเป็นอะไรก็ได้จริงๆอะซึ่งซึ่งในในที่นี้ไม่ได้แปลว่า เราจบไปแล้วเราจะลอยแพนะแต่ว่าในที่นี้คือหมายความว่าคือด้วยความที่เราเรียนสังคมหลายๆศาสตร์อะมันไปได้ทุกที่จริงๆแล้วแบบ ถ้าพูดตรงๆอ่ะมันถ้าจะเรียนเรียนอะไรที่มันเป็นสายวิชาชีพไปเลยอ่ะก็ให้ไปเรียนคณะนั้นไปเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเรียนสังคมอ่ะคุณจะได้เรียนทั้งเศรษฐศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์เรียนกฎหมายเรียนนิติเรียน อาชญาอะเอออะไรที่มันปนปนกันแล้วแบบ
จับชาย
ศาสตร์ทุนมันจะมีเยอะเกินความจำเป็นอ่ะมันทำให้งานที่คุณทำได้อ่ะมันจะเป็นงานที่แบบกูทำได้ทุกส่วนจริงๆอ่ะเพราะกูมีทุกศาสตร์อยู่ในหัวแต่ว่าศาสตร์นั้นอ่ะเราก็จะได้ไม่เต็มที่เท่ากับคณะโดยเฉพาะของเขาไง
อืม อืม
อะไรเงี้ยเออ ก็ถ้ามีคลิป คลิปของ
ฉันคิดว่าอันเนี้ยต้องไปอยู่ในคลิปนั้นเพราะว่ามันยาวมาก
คณะ เพราะถ้ามีคลิปของคณะเดี๋ยวมีเรื่องให้เมาส์อีกเยอะบอกเลยเดี๋ยวจะรีวิวรายวิชาให้
คือรู้สึกว่าช่วงที่เราคุยกันเมื่อกี้ไม่น่าจะอยู่ในคลิปหอได้เพราะมันนอกเรื่องนอกประเด็นไปหมด
ใช่อันนี้อันนี้อัน อันนี้อันนี้เออไอ้ไอ้หลังๆอะนอกเรื่องละอันเนี้ย อันนี้แค่สั้นๆน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้ยสั้นอะไรล่ะเนี่ย
เออ
แต่คิดว่าอาจจะแบบอาจจะเอาแบบเป็นน้ำจิ้ม
ก็เออ
spoil นิดหน่อยแต่ว่า
อ่าได้
ส่วนหนึ่งน่าจะตัดไปอยู่คลิปหน้าดีกว่าเพราะว่ามันคนละเนื้อหากันเนาะเพราะเรา
โอเค